นี่ครับผมซูมไปดูเลยไม่รู้ว่าจะเห็นกันไหมเห็นไหม แป๊บไม่ฟัดเม็ดก็ไม่เด้งครับนี่ เห็นไหม นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ ถ้าเกี่ยวลึกเม็ดจะเด้งเต็มเลยครับเพราะเม็ดหล่นง่ายเดี๋ยวผมจะลองกดลึกให้ดู นะ นี่เห็นไหม ฟัดเม็ดซ่าเลยครับ ยกขึ้นมา นี่แค่นี้เห็นไหม ให้ตัดเกี่ยวเอาแค่รวงครับนั่นแหละครับเราคุยกับเจ้าของนาบอกว่าเกี่ยวอย่างนั้น ผมก็เปิดคลิปให้เขาดูแล้วเปรียบเทียบเขาดูคนเข้าใจอ่ะคือมันคุยกันง่ายนะ ก็อย่างว่าทำนาเราต้องเอาเม็ดเราไม่ได้เอาฟางเราเอาเม็ดข้าวครับ ถ้ากดลึกอะมันก็เสียหายเยอะจริงๆครับเพราะเม็ดจะฝัดเด้งไปกับปากกระจุยกระจายออกหมดเลย ทีนี้เราเกี่ยว ให้รวงอะอยู่ต่ำกว่าราวแป๊บสีชมพูอะครับ ไปเลยแล้วก็เดินไปหน่อยจุ๊บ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 เม็ดที่กระเด้งกระเด้งนิดๆอ่ะก็จะเข้าปากพอดีเลย นะฮะ ถ้านาใครที่ดูคลิปผมอยู่ก็เนี่ยบอกกับรถเกี่ยวเขาเลยว่าเกี่ยวแบบที่ผมเกี่ยวเนี่ยเด็ดรวงเลยครับ ช่วยได้เยอะ ในฤดูที่ผ่านหนาวมานะที่ว่าเม็ดหล่นง่ายเนี่ยนะครับ ก็โอเคครับตอนนี้เรา มาส่งนันก่อนนะครับเกี่ยวของหนาของลูกชายลุงน้อยนะครับประมาณ18ไร่ ก็ เดี๋ยวเดินลัดนาลุงน้อยไปครับเนี่ยแปลงเนี้ยที่ผมบอกว่าเบอร์20ลุงน้อยอ่ะ20ไร่26ตัน50หรือ30นี่แหละ เป็น เบอร์20นาโยนไง แต่ของหนานี่เป็น57นาหวาน เจ้าของนาบอกว่าเม็ดดำเยอะ ไปเดี๋ยวเรากลับไปรับอีกคันหนึ่งครับมาช่วยกันลุมเพราะตอนนี้ก็บ่าย 2จะบ่าย 3แล้ว กลัวจะค่ำมาทีเนี่ย หนีฝนด้วยครับเพราะฝนเข้า มาทางพิโลกวันนี้เขาบอกถึงพิโลกครับ โอเคครับตอนนี้เรามารับอีกคันหนึ่งแล้วนะฮะ พักใหญ่ๆ กว่าจะถึงนะครับ ย้ายรถ2คันน่าจะใช้เวลาอยู่ในราวๆ1ชั่วโมง ไปกลับไปกลับนะหรืออาจจะชั่วโมงนิดๆนะครับ <laughs> ถีบสู้ โอเคเจอกันหน้างานครับ เดี๋ยวจ่าบอมล่อเต็มอุ้มไปแล้วครับเราเพิ่งมาถึง 3:10 น.ครับ ข้าวก็เขียวมีเหลืองมีครับ เกี่ยวหนีฝนหนีพายุ จากจีนน่ะพายุฤดูร้อนนะครับต้องเอาครับ ไปครับลงแล้วกข57นะครับผม เจ้าของบอกเป็นเม็ดดำก็ไม่เท่าไหร่นะเนี่ย ก็ไม่เยอะไม่ถึงก็น่าเกลียดไม่ใช่มองไปให้ดำไปพืชไปหมด เดี๋ยวจ่าบอมไปรอลุงน้อยนะครับ เกี่ยวข้าวเจ้าก็ไปขายอยู่ เอ้ย ชันหน่อยอ่ะ นี่ครับอันนี้คือเกี่ยวเด็ดรวงเห็นไหมครับเม็ดจะไม่ค่อยฟาด ไม่ค่อยกระเด็น แต่ตอจะสูงหน่อย ถ้าเกี่ยวลึกเม็ดจะเด้งเต็มเลยครับเพราะเม็ดหล่นง่ายเดี๋ยวผมจะลองกดลึกให้ดู นะ นี่นะ ฟัดเม็ดซ่าเลยครับ ยกขึ้นมา นี่แค่นี้เห็นไหม ให้ตัดเกี่ยวเอาแค่รวงครับให้รวงอย่าโดนแป๊บอ่ะ แล้วค่อยไป รูดหมดเลยครับ เห็นไหมเม็ดมีแท้ไหมไม่มีครับนี่ เกี่ยวข้าวหน้าหนาวก็ประมาณนี้ครับ คุยกับเจ้าของนาก็ให้เข้าใจก็ไม่มีปัญหาครับตรงเมื่อกี้คือรอยที่เรากดลึกถึงป้องเหลืองเลยเห็นปะแต่เนี่ยเราเด็ดมาเด็ดรวงมา ข้าวเต็มพุ่มแล้ว ก็สีนี้อมเขียวหน่อยไม่เป็นไรหรอกครับ ถือว่า อุ้มนี้ก็อุ้มที่สอง แต่เม็ดหล่นง่ายจริง57 57เนี่ย41เนี่ย85ก็เป็นครับชุดนี้ ไปเดี๋ยวไปส่งข้าวก่อน ครับเดี๋ยวไปส่งหัวโน้น นี่แดดจ้าแล้ว เฮ้ยร้อนบรรยากาศโคตรร้อนอบอ้าวเลยฮะ โอ้ย ก็ไปครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อ เปลี่ยนน้องมันให้มันพักบ้างไง ผมรอไปอุ้มเดี๋ยวดูก่อนอาจจะเล่นอีกสักอุ้มหนึ่งนะครับ จ่าบอลเต็มอีกแล้วนะโอ้ข้าวดีเหมือนกันแล้วเนี่ย โอ้จะอมล่อเต็มอุ้มมาเลยอ่ะ แปะเลยอ่ะ เดี๋ยวเล่นสักอุ้มเดี๋ยวให้น้องมาเดินไปเท จ่าบอมต้องหลบเราก่อน ดูสภาพมือ นี่ครับผมซูมไปดูเลยไม่รู้ว่าจะเห็นกันไหมเห็นไหม แป๊บไม่ฟัดเม็ดก็ไม่เด้งครับนี่ เห็นไหม นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ ถ้ากดลึกนะ แป๊บเดียวฟ้านะฟัดกระเด็นเซซ่านเลยครับ เพราะข้าวหล่นง่ายจัด เห็นไหมครับนี่ ไปดูเลยครับเลย ครับ จอดข้าวไหลเกี่ยวแป๊บเดียวเป็นเกียร์แล้วนี่ นี่เด็ดรวงจริงๆนี่ครับ รวงเน้นๆยังไงก็ตีรูดหมดเลยครับ โดนแป๊บฟ้ายังกระเด็นเซซ่าขนาดนี้ ไปครับเดี๋ยวลุยต่อลุงน้อยจะได้ไปขายก่อนจะได้กลับมาเอาอีกเที่ยวหนึ่งครับ นะครับไหลโคตรดี เด็ดรวงเท่านั้นครับนี่ แต่ในกรณีข้าวที่มีลูกรวงเราก็เด็ดรวงอย่างนี้ไม่ได้แต่พวก57อ่ะเขาไม่มีลูกรวง เราก็ดูเอาอะแล้วแต่ข้าว กันไกลผมกักกักกักเลยอะหนา เกือบเต็มแล้วอันนี้สดหน่อย ปฐมพลเนี่ยครับ จะบอมมาพอดีเราเต็มสวนกันไปสวนกันมานี่ละ พอดีเลย แล้ว เดี๋ยวให้วัยรุ่นคลองโดนครับพี่เท ไปแล้วก็เดี๋ยวนั่นเปลี่ยนจากบอมนะครับ กี่อุ้มแล้วนะ เราไปเทมาอุ้ม3 4อุ้ม5อุ้ม6อุ้ม7อุ้มโอ้ พอได้เลยละ ก็โอเคครับเทเสร็จแล้วลุยต่อ นี่ครับเกี่ยวแค่รวง อย่างเดียวครับ แปลงนี้เท่านั้น <laughs> ผมดูไหลครับ ไหลดีลุงน้อยบอกให้เกี่ยวอันบนนะไปให้หมดเลยครับอันนี้จะเกี่ยวกับเพื่อน นี่ครับ นี่จะเป็นอย่างนี้ครับนี่เกี่ยวอย่างนี้57ไหลดีจัด นี่ครับอุ้มนี้อุ้มที่3เฮ้ยบอลอุ้มที่อะไรวะ5ป่ะ5 <laughs> จำไม่ได้ครับ ร้อนไปหมดนู่นครับเดี๋ยวนั่งกินอะไรร้อน อุ้มที่5ตกแน่เลยครับวันนี้ฝนนะดูแล้วเนี่ยเปียกแฉะหมดเลยครับ อุ้มที่6ครับ ไกลถึงก็กัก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 เลยครับเนี่ยดูตอเนี่ย หนา แต่เจ้าของนาบอกหวานได้3 ถัง โอ้ยอาจจะมูกขึ้นมาเฉย ครับเต็มรวงครับฟางถ้าไม่มีออกเลย
เดี๋ยวมานี่หน่อยดิมานี่หน่อยดิ
ตั้งลำไหม
หัวจะกัดแน่เนี่ย
ตั้งลำไหม
<laughs> น้ำหนักดีปะ
อ๋อ
5 อุ้ม
ไม่หมดเฉลยคนละอุ้ม
โอ้โหค่ามันดีอะ
อะไรวะไก่ประมาณ
ไม่หมดแล้ว
หน่อยๆก็หมดแล้วนะ
เราก็ไม่อยากจะอัดไปมากใครอ่ะ
ไปเถอะ
ปล่อยไป
อีกเที่ยวนี้กว่าจะไปกว่าจะมายุงกัดพอดีมั้งเนี่ย <laughs> ป่ามะคาบเหรอ โอ้โหบางกระทุ่มไปป่ามะคาบเอาดิ
หน่อยขาไปอ่ะ
ไปเถอะตามสบาย
เราลงได้ตลอดไว้นู่นคำมันก็ลงได้ อันสุดท้าย ถึงโน่นเลย เอาไว้แถวนั้นแหละโถไว้แถวนั้นแหละเต็มปัจจุบันก่อนก็เอามา
<laughs> เด็กโกยเด็กโกย หาอุ้มเต็มเต็ม เดี๋ยวรอฟัง
หมดแน่เลยมั้ง
หมด มุงไปเลยเที่ยวเนี้ย จะหมดแล้วลุงน้อย เหลือเดียว
รีบมาแล้วอ่ะ
เอ๊ ไม่หมดเดี๋ยวบอกไอ้นั่นให้มันเกี่ยวให้เต็มไปเลย เต็มแปะ โอ้ยพูนตะเข่งอะ <laughs> ไป นี่ครับ โอ้ เต็มพิกัด ห้าอุ้ม แล้วห้าอุ้มเกียร์ทุกอุ้มอะครับเต็มอะ ไม่ออกตัวไม่รู้สึกเลย ยาว แหมยังตึงเปี้ยอยู่เลยลุงน้อยบอกเติม140อะ โอ้ยรถเขาสมส่วนอยู่สบาย นะชุยไม่รู้สึก นะ โอ้โห ไปรอฟังราคาครับค่ำแน่ๆ ลุงน้อยไปถึงนู่นก็จะค่ำแล้วน่ะ โอ้ย
หลอน
ดูครับ
เนี่ย
โน่น ไปดูเทข้าวมากระทงนี่กระทงเดียวโผล่อุ้มครับ สุด โอ้โห ไม่น่าเชื่อ แปะแปะ
เต็มหมดแล้ว
โอ้สองอุ้มไม่หมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเหลือน้อยๆอ่ะ
โอ้โนม น้ำไม่มีด้วยอ่ะ ก็ไปเดี๋ยวให้เขาเกี่ยวกันไปก่อน เดี๋ยวเราผมไปซื้อเบียร์กับจ่าบอมดีกว่า ระหว่างรอรถชิวๆไม่มีอะไรแล้วชีวิตทำงานแล้วก็กินเบียร์เย็นๆชื่นใจชื่นใจ แล้วก็นอนแล้วก็ตื่นมาทำงานใหม่ วนอยู่อย่างเงี้ย เนี่ย6 อุ้ม 6 อุ้มเกียร์7 อุ้ม 7 อุ้มกว่าแล้วมั้งเนี่ยไม่หมดแล้วอีกอุ้มอ่ะ โอ้ดีจริงครับ โอ้นี่ครับ โอ้โดนฉีดยาข้าวโพด เฮ้ยบอมมันปล่อยยาเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยว สูงอยู่ โอ้หย่อนมาแล้ว อ๋อมียาอยู่ครับตรงมาแววๆปล่อยแล้ว ลอยลอย โอ้ยนานเต็มไม่หมดแล้วนะหมดไหมนะ ที่เหลือ
จอดเกียร์ไปรอบแล้วอ่ะ
ฮะ
จอดเกียร์ไปรอบนึงแล้วอ่ะ
โอ้เรื่อง เออลงมาก่อนเถอะมืดอยู่แล้วไอ้หนู มาแล้วครับ เท้าตาพอดี จะทุ่มหนึ่งแล้ว <laughs> 6:30มาแล้วครับแต่ก็ถือไปเร็วอะถือว่าไวอยู่ นี่ก่อนเลยครับ นั่งเล่น เบียร์กันรอชิวๆ เอ๊ะ โอ้ เฮ้ยแม่งอยู่เว้ย นี่ครับเต็มรอยอยู่2 คันนะครับแปะทั้งคู่ครับ ไหนได้ราคาเปล่า
9,000
8,300โอ้เฮ้ยราคาดีจังวะ แต่เป็น57ด้วยอ่ะ พอแล้ว
หมดป่ะ
ไม่หมด เหลืออีกกระทง
ขาดขาดโขกถังพอ12เกียนอ่ะ
เหรอ
โอ้หนักหายเลย
12 อุ้ยน้ำหนักดีว่ะ12 13 14 15 16 17อ่ะ
โอ้ยทางนั้นละ15แล้วที่เหลือไม่ต้องไปเอามั้ง
เหรอ ไม่น่าได้
ฮะ บอกทางนั้น
น้ำหนักมาน้ำหนัก
ฮะบอก
น้ำหนัก
น้ำหนักมันดีน้ำหนักมันดี57อ่ะ
ไม่หมดเหรอ
ยัง
ไม่หมดเหลือกระทงแรกมั้งกระทง
วิ่งหมด
มาไงวะ
อยู่อีก5เกียร์น่ะ
นี่
เนี่ย5เกียร์เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
5เก็บบอกแค่นี้พอแล้วที่เหลือไม่ต้องไปเอา
ไม่ต่ำ 12โอ้ย17อุ้ยพอได้แล้วหย่อนได้ละเกียร์นิดเดียว ก็ได้ไป12เกียร์แล้วครับ5อุ้ม12เกียร์น้ำหนักโคตรดี ก็ตีได้ว่าที่เหลืออยู่เนี่ย ตีไปเลยเนี่ยกลมๆบางๆเนี่ย5เกียร์เนี่ย17ขึ้นอ่ะ โอ้ แล้วก็นั่นแหละครับเราคุยกับเจ้าของนาบอกว่าเกี่ยวอย่างนั้น ผมก็เปิดคลิปให้เขาดูแล้วเปรียบเทียบเขาดูคนเข้าใจอ่ะคือมันคุยกันง่ายนะ ก็อย่างว่าทำนาเราต้องเอาเม็ดเราไม่ได้เอาฟางเราเอาเม็ดข้าวครับ ถ้ากดลึกอะมันก็เสียหายเยอะจริงๆครับเพราะเม็ดจะฝัดเด้งไปกับปากกระจุยกระจายออกหมดเลย ทีนี้เราเกี่ยว ให้รวงอะอยู่ต่ำกว่าราวแป๊บสีชมพูครับ ไปเลยแล้วก็เดินไปหน่อยจุ๊บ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 เม็ดที่กระเด้งกระเด้งนิดๆอ่ะก็จะเข้าปากพอดีเลย อะไรฮะ ถ้านาใครที่ดูคลิปผมอยู่ก็เนี่ยบอกกับรถเกี่ยวเขาเลยว่าเกี่ยวแบบที่ผมเกี่ยวเนี่ยเด็ดรวงเลยครับ ช่วยได้เยอะ ในฤดูที่ผ่านหนาวมานะที่ว่าเม็ดหล่นง่ายเนี่ยนะครับ ดูเอาแต่ส่วนตัวถ้าผมไปเกี่ยวงานผมอะถ้าเกิดเรารู้สึกเม็ดมันร่วงเยอะก็ ผมคุยกับเจ้าของนาเขาเลยอธิบายให้เขาเข้าใจเลย ว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้นะ ถามว่าเกี่ยวแค่รวงกับเกี่ยวทั้งหมดกินน้ำมันต่างกันไหมมันไม่ได้ต่างอะไรกันเท่าไหร่หรอกครับแต่ผลลัพธ์ที่มันได้มันต่างกันเยอะ เราหากินอาชีพนี้เราก็ อธิบายให้เขาบางทีอ่ะเขาไม่รู้หรอก ชาวนาส่วนมากบางทีเขาไม่ได้อยู่กับรถไงแต่คนเป็นรถเขาก็จะรู้แต่ถ้าคนไม่ได้นะเขาก็เห็นรถเกี่ยวได้ก็เกี่ยวเม็ดเด้งก็เด้งไปแล้วแต่จริงๆถ้ามันมีทางออกที่ดีกว่ามันก็ดีกว่าไหมล่ะครับใช่ไหม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดินไปเก็บ อีกคนละ เหลือกระทงหนึ่งมั้งก็เดี๋ยวให้เขา ไปเกี่ยวแล้วก็เดี๋ยวเราปิดคลิปแค่นี้แหละครับเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ไว้เป็นแนวทางฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งช่องด้วยก็เดี๋ยวยังไงเจอใหม่คลิปหน้านะครับก็ไปแล้วครับลูกพี่สวัสดีครับ แล้วก็เดี๋ยวได้น้ำหนักเท่าไหร่เดี๋ยวผมโทรถามเขา ว่าทั้งหมดได้เท่าไหร่ โอเคครับ